นี่เป็นน้องอาเหมย เป็นน้องสาวตัวสีขาว ตาข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีเหลือง แล้วก็เขาจะมีดำๆบนหัว รับมาเป็นน้องสุดท้องของบ้านนะ เป็นเพื่อนเล่นอูหลง เป็นตัวสุดท้ายแล้วด้วย เป็นน้องสาว ชูเท้าสีชมพู นี่เป็นแมวที่ แมวเพื่อนคลอดลูกมา แล้วก็หาบ้านก็ไปรับน้องมาเลี้ยง นี่ ซนเป็นลิง นี่พี่ชาย อุ้ย เราสำรวจน้องไหม น้องสาวคนเล็ก น้องเล็กของบ้านนะครับ อูหลง เนี่ยน้องง่วงอะน้องง่วง อูหลงคะ อูหลง อูหลงน้องไม่มีอะไรเลย ง่าย น้องอาเหมย นิสัยอย่างหนึ่งของหนูคืออะไร ติดคน ติดคนมากเลยหนูอ่ะ แล้วก้อน มีแสงก็จะนี่ พาไปหาอูหลงกัน ลองคุยกับน้องหน่อย อูหลง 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 ใส่กล่องเอาไว้อย่างนี้ อูหลง อูหลงไม่ขู่ ให้น้องออกก่อน อูหลง อูหลงนี่ใคร นี่ใคร นี่ลูกพี่หนูไง พาน้องอูหลง ไม่เอาไม่ขู่น้อง ไม่ขู่น้อง น้องกลัว น้องกลัว เร็ว อาเหมยหลบก่อน อูหลงคะ อูหลงเล่นกับน้องอะนะ อูหลง เวลาเขานอนเขาชอบ ไปแอบนอนในที่ที่หายากๆ อันนี้คือยังไม่ยากนะ ยากๆนึงก็คือ หาไม่เจอจริงๆอะพลิกบ้านหาจนนึกว่าน้องหายออกไปแล้วอะ เขาตัวเล็กกระจิตริดแล้วเขาก็เป็นแมวอีก ใค ไม่ เหมย เหมยคะ มานี่เร็ว ออกมาได้ป่ะ สู้ๆเออ มาเร็ว แม่มันออกไม่ได้อะ
มันมีทางออกของมัน
มันก็พยายามมุดอยู่เนี่ย มันพยายามมุดอยู่ เหม
นี่มันออกมาข้างหน้านี่
ย ข้างหน้าเหรอ
ข้าง มันเข้าไปตรงที่ไอ้เปาอ่ะแพรต้องมามุดเนี่ยดึงเนี่ยเรียกมันตรงข้างหน้าเนี่ยตรงที่หนูนั่ง
เหมยอยู่ไหนอะ มาเร็ว
ขอโทษนะ
ไม่เร็ว เด็กดี
แปลกนะ ไม่ได้หมายถึงนาย
หนูออกมาได้ไหมอะ
แมว
ได้มันออกมานู่นน่ะช่องนู้นแพรมุดไปใต้
ปกติมันไม่ชอบอยู่กับคนแปลกหน้า
ที่จริงฉันป๊อปมากในหมู่แมวจรจัดนะ
โต๊ะนู่นคอมหนูเลย
พวกมันคงดูออกว่าฉันเป็นคน
มันออกทางนี้ก็ไม่
น้องเหมยฝึกกินไผ่แมว มันจะได้กินไหมอะเหมย ยำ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 
2 weeks later.
อุหลงเลียให้น้องค่ะป้า ตัวเล็กเหมยเหมยหนูว่ากัดพี่เขาพี่เขาแค่เอาหน้าจุ่มตัวเอง พี่เขาเอาแค่หน้ามาจุ่มดูเลียให้ด้วยอ่ะ เนี่ยหนูว่าร้องแง้วแง้วแง้วดูกัดเขาด้วย เนี่ยพี่เขาไม่เล่นด้วยแล้ว ยังไม่โดนเลย <laughs>